สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้นุชจะมาทำแกงเปรอะหน่อไม้ หน่อไม้นี่ก็ซื้อมาเป็นกระป๋องแล้ว มันก็เป็นหน่อไม้ที่เขาเสี้ยนมาแล้ว ใส่ในน้ำใบยะนาง ใส่ก็จะมีผักชะอม มีใบโหระพา มีผักขะแยง บ้านเองจักมีไม่รู้ผักขะแยง อันนี้ก็เอาของเพื่อนมา หรือว่าผักขะแยง เอามาสี่ห้ายอด แล้วก็ผักชะอมเหลือหน่อยนึง ใส่ก็ไอ้ที่ตำใส่ก็มีพริกกระเทียมสองกีบ แล้วก็มีหอม แค่นี้แหละจ้ะ แล้วก็ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนี่นุชก็แช่น้ำเอาไว้เลย จะให้มันเหนียวๆ นัวๆ อร่อยดี เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนุชตำพริกแป๊บนึงเด้อจ้ะ นี่นุชก็ตำพริกเสร็จแล้ว ตำไม่ต้องให้มันแหลกดอก มันแหลกหลายไม่อร่อย ตำพอหยาบๆ พอแตกๆ สักหน่อยเนี่ยแหละ เดี๋ยวรอให้น้ำมันเดือด คราวนี้นุชก็จะใส่น้ำปลาร้า นี่ก็น้ำปลาร้าแบบ น้ำปลาร้าต้มสุกเพิ่นว่า เขย่าขวดก่อนใช้เพิ่นละเด้อ เขย่าขวดก่อนเด้อพี่น้อง เหมือนกินยาแหละ เขย่าขวด <laughs> โอ้ย ไม่ได้อยู่บ้านจักทีวันนี้ กลับมาจากไปเดินไปห้าง ไปห้างไปกับเพื่อน ไปกับพี่ นับถือกันเป็นพี่สาวเนี่ยแหละ นี่เดี๋ยวนุชก็จะเอาไอ้ กำลังจะเดือด เอาพริกใส่ไปเลย น้ำปลาร้าใส่แล้ว ทำไม่ยากเด้อพี่น้องเอ้ย แกงบ้านๆ แกงแบบบ้านๆ เอง ทำง่ายๆ เนาะ อากาศก็เดี๋ยวก็แดด เดี๋ยวก็มืด เดี๋ยวก็ครึ้มพี่น้องเอ้ย เอามาล้างครก เพราะว่าพริกกับข้าวเหนียวมันติดอยู่กับครก เสียงคนอย่างเป็นตาแซ่บเลยเนาะ เอา กล้องอันนี้พอถือสายมันก็จิเร็วเนาะ คือจิเวียนหัวนี่แหละ โอ้ ทำไงล่ะพี่น้องเอ้ย ไอ้แนวถ่ายคนเดียวมันนี่เดี๋ยวว่าก็ดู ชายกลาง ชายกลางมันว่ามันจะไปซื้อไอ้ขาตั้งกล้องให้ ดูมันดู ก็ไปเดินห้างมานั่นแหละ แต่ว่ามันโทรบอกว่ามันจะมาซื้อให้ มันว่า นุชก็เลยไม่ซื้อ ว่าจะไปร้านไทยไปดูกระติบข้าวเหนียว ทำของเจ้าของเสร็จ กินอัดคลิปเสร็จก็จะทำให้ชายกลางเขาเด้ วิธีทำก็ง่ายๆ เพราะว่านุชจะเป็นคนที่ไม่ชอบกินแบบเป็นพวกหมูพวกไก่นี่ไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ดอก แต่ว่าถ้าเป็นไก่ย่างนะก็จะกินตูดไก่ หนังไก่ เป็นงั้นเนื้อมันไม่ค่อยเท่าไหร่ดอก เนื้อมัน แล้วก็จะใส่ผักชะอม แค่นี้ก็อร่อยโจ้นพี่น้องเอ้ย กินกับข้าวเหนียวเนาะร้อนๆ ถ้ามีอะไรใส่ มีฮงมีเห็ด ยอดฟักทงยอดฟักทองมีก็โยนโยนมันใส่ลงไป มันอร่อยหมดแหละ ถ้าคนทำอร่อย ถ้าทำไม่อร่อยทำยังไงก็ไม่อร่อยหรอก ส่วนมากนุชจะไม่ค่อยกินน้ำปลาดอก นุชจะกินแต่เกลือ ชอบกินเกลือมากกว่า เอาเกลือหมด น้ำปลาร้าก็ไม่ค่อยใส่เท่าไหร่ เพราะว่าชูรสมันหลาย น้ำปลาร้าน่ะ น้ำปลาร้าเขาก็ใส่ผงชูรสมาแล้ว เพื่อนส่งข้อความมา ส่งมาใหญ่เลย ฝรั่ง เด็กน้อย 21 22 ทำไม่มากดอก ทำหน่อยๆ กินหน่อยๆ กินพอรู้เวลา เวลาสองเวลา ถ้ากินซ้ำๆ กันหลายมันก็เบื่อเด้เนาะพี่น้อง กินหลายๆ อย่างเอา ผักก็มีเหมือนเดิมแล้วพี่น้อง นี่ผักกาดแก้ว มีไอ้ฟักทองอ่อนต้ม มะเขือ ผักชี แล้วก็กวางตุ้ง หรือว่าจากพวกขโมย แล้วก็มีเม็ดสะตอ มะเขือ แล้วก็บัวบก นี่ก็ปลาร้า ปลาร้าสับ กินกับข้าวเหนียว ปลาทอด ปลาร้าสับน่าอร่อยจริง ข้าวเหนียว แบบไม่ได้ไปซื้อกระติบข้าว ร้านค้าก็อยู่ไม่ไกลดอก แต่ว่าถ้าไปหิ้วข้าวหิ้วอะไรมันก็หนัก ข้าวเหนียวนึ่งแล้ว เรียบร้อย น่ากินบ่จ้าพี่น้อง นี่ก็เดือดละ เดือดแล้วนี่ รอให้ข้าวมันสุกจักหน่อยนึง พอเดือด พอใกล้สุกแล้วเองก็เอาผักชะอม เอาไอ้ใบขะแยง ก็ใบแมงลัก ไอ้ใบโหระพา แมงลักมันไม่มี หายากแท้ มันไม่ใช่คือบ้านเองเนาะ บ้านเองหาง่าย เก็บตามดงตามรั้วเอา เป็นไงบ้านเองได้ดำข้าวดำนากันดึงไหม ปีนี้กะว่าจะได้ข้าวไหมปีนี้ ตอนนี้ก็น้องชายก็ไปช่วยพ่อกับแม่ทำ ลูกชายไปขายพริกอยู่ไอ้ตลาดสุระ ไปขายพริกกับไอ้แม่เฒ่าน้องชาย ก็น้าไอ้น้องชายของน้องสะใภ้ ไปช่วยก็ขายพริก เด็กน้อยทุกวันนี้มันดำนาไม่ค่อยเป็นดอก แต่ขนาดลูกชายไปช่วยพ่อใหญ่แม่ใหญ่ไถนา มันยังไถรถไถขึ้นขนก <laughs> เขาบอกให้เลี้ยว ให้เลี้ยว มันไปไม่เลี้ยวไม่ทันดอก ดีมันไม่ลงโบ่เข้าไป ลูกชายก็มีคนเดียวนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อายุ 16 แหละ แต่ว่าก็ช่วยแรงได้อยู่ ทุ่นแรงได้อยู่ <coughs> สำลักพริก อร่อยจุดเลยพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำปลาเล็กหน่อยก่อน เกลือหมด <coughs> แซ่บแหละ น้ำปลานิดนึงก็พอ <coughs> ขอโทษจ้ะพี่น้อง แฮดพริก จำได้ดอกว่าเนาะ ทำง่ายๆ นี่แหละของอร่อยบ้านเอง ของอร่อยบ้านเองก็แล้ว แกงเปรอะหน่อไม้ มีอะไรเนาะ มีพริก มีกระเทียม มีหอมนี่แหละ หอมแดงนี่แหละ ผักขยงขะแยงบ้านเองไม่มี จักมีไหมวะ แถวบ้านก็ไม่เคยรู้จัก มาอยู่เมืองนอกแต่ยังรู้จักผักขะแยงกับเขา ไม่เคยกินพร้อม นี่ก็ใกล้สุกแล้วพี่น้อง ใกล้สุกแล้ว เสียดายมันไม่มีเห็ดเนาะ ไปเก็บเห็ดอยู่แต่ว่าเอาไปตากแห้งหมดแล้วล่ะ มันก็ใส่ผักลงไปเลย ปิดท้ายด้วยผักชะอม ชะอม โยนมันลงไปเลยจ้ะ ใบแมงลัก เอ้ย ใบโหระพา ผักขะแยง โอ้ย เป็นหวัดก็เป็นพี่น้องเอ้ย อากาศเย็น ยิ่งตอนเย็นๆ น่ะ เครื่องทำความร้อนเอาไม่อยู่เด้ ถ้าว่านุชขี้หนาว ถ้าว่านุชคนขี้หนาวดา ถ้าว่าขี้ร้อนก็ขี้ร้อน ขี้ร้อน กลับบ้านไปหว่างสงกรานต์นี่ก็ โอ้ย ไปอาบน้ำเค็มพี่น้องเอ้ย เกลือเกาะหูเกาะหางหมด เวลามีฮอดหาง <laughs> เอ้ย มีฮอดหางคนก็ได้ มีหูไม่พอเดี๋ยวมีฮอดหางนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เสียงก็ไม่ค่อยดีก็กินยานอน หัวค่ำดอกว่า หัวค่ำดอก แต่ว่าก็ 4-5 ทุ่มนั่นแหละ หัวค่ำดอกเนาะ นอนดึกอยู่ นอนดูหนังไปเรื่อยไป นอนดูหนังได้ นอนคุยกับผัวได้ ทำแบบไหนเอายังไงกัน ทำหาการหางานเด้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ก็หายากเด้องาน แต่ขนาดฝรั่งแท้ๆ ยังตกงานเลยพี่น้องเอ้ย ขนาดบ้านเขาแท้ๆ ยังไม่มีงานทำ จะว่าแต่บ้านเองไหล หอมฉุยเลยพี่น้อง เสียดายน่าจะมีเห็ดเนาะ มีเห็ดก็อยู่ <coughs> โอ้ย ฉุนพริกอร่อยใหญ่แล้ววะ โอ้ย หอมผักขะแยง ผักชะอมพี่น้องเอ้ย หอมแท้ อยากให้มากินด้วยกันเนาะ นะ น่ากินไหมล่ะ แกงก็คือบ้านเองก็มีเห็ดนางฟ้า เห็ดไอ้ฟางเนาะ เนี่ย น่ากินไหมจ้ะ พอละจ้ะ แค่นี้ สุกละ เดี๋ยวไปกินข้าวกัน จ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง เจอกันคลิปกินข้าวเด้อจ้า